สวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะฮะวันนี้นะครับอาจมีรถตักของยี่ห้อ HITACHI นะครับมาแนะนำให้ชมกันนะฮะตัวนี้เนี่ยจะเป็น HITACHI รุ่น ZW310 นะครับนี่นะฮะก็มีแนะนำมาให้ชมกันนะแล้วก็ตัวนี้ขึ้นรหัสเป็นตัว ZW ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนนะพอขึ้นรหัสมาเป็น ZW แล้วเนี่ยเขาก็จะบอกถึงรุ่นของเขาที่เป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมานะฮะตัวนี้เนี่ยเขาจะใช้งานเครื่องยนต์ของเขานะฮะเป็นเครื่องยนต์ common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับอาจจะไม่ได้เป็นเครื่อง direct ปั๊มสายธรรมดาแบบรุ่นเก่าๆแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่นใหม่แล้วและก็ด้วยความที่เขาใช้เป็นเครื่อง common rail แล้วเนี่ยนะลูกค้าครับพวกการทำงานนะฮะการตอบสนองนะฮะในการทำงานของเขาแล้วก็พวกอัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะทำได้ดีกว่ารุ่นเก่าด้วยนะครับทำงานได้ไวมากยิ่งขึ้นนะแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่นะฮะแล้วก็ ZW310 แบบนี้นะฮะเขาก็จะมาพร้อมกับบุ้งกี่เนี่ยที่มีบุ้งกี่ขนาด4คิวครึ่งนั่นเองนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะใหญ่มากนะครับเบ้งๆเลยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะแล้วก็สภาพบุ้งกี่เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีรอยร้าวรอยดามหรือว่ารอยฉีกขาดตรงไหนของตัวเนื้อบุ้งกี่เลยนะครับขออภัยนะลิ้นพันนิดนึงนะครับนี่สวยนะแล้วก็เบอร์ยางก็แน่นอนนะตัวนี้เนี่ยจะใช้ยางนะครับเป็นยางเบอร์ 26.5 25 เองก็จะเป็นเบอร์ยางมาตรฐานเลยของรถตัก4คิวครึ่งนั่นเองนะครับนี่นะฮะก็ถ้าเกิดท่านใดนะฮะที่ต้องการนะฮะตามหานะครับรถตักที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะฮะแล้วก็ต้องการความเป็นรุ่นใหม่ทำงานไวๆคล่องแคล่วคล่องตัวเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะครับนะนี่นะฮะสวยนะครับแขนเขินนี่รอยร้าวรอยดำไม่ต้องหานะครับไม่มีนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวดูสภาพเกียร์กันหน่อยนะครับในส่วนของเกียร์ของเขาเนี่ยตัวนี้ก็ตามสไตล์รถตักไซส์ใหญ่นะเขาจะมาพร้อมกับระบบเกียร์ที่เป็นระบบเกียร์ torque นั่นเองนะครับตามสไตล์รถตักไซส์ใหญ่นะฮะนี่นะครับหน้าตาสภาพหน้าตาภายในก็จะประมาณนี้เลยเป็นเกียร์ torque รูปเดียวนี้นะครับแล้วก็ด้วยความที่เขาเป็นรถปีใหม่ขึ้นมานะครับลูกค้าครับเขาจะไม่ได้มีแค่ระบบเกียร์ที่เป็น manual แบบรุ่นเก่าๆแล้วนะเขาจะมีฟังก์ชันของเกียร์ออโต้มาให้เราได้ใช้ด้วยนะครับซึ่งเราก็สามารถใช้ระบบตัวนี้เนี่ยได้บนหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ว่าณตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาดูสภาพนะฮะรอบคันนะฮะสภาพเครื่องของเขากันก่อนนะครับเปิดเครื่องเลยนะครับในส่วนของเครื่องยนต์ตัวนี้นะฮะเขาก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์ที่เป็นเครื่องยนต์6สูบเทอร์โบนะลูกค้าครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยตัวนี้จะใช้เป็นเครื่องยนต์ของ Mercedes-Benz นะครับเป็นตัว 458.900 นะครับตัวนี้นะครับก็เดี๋ยวจะขึ้นรหัสเครื่องไว้ให้ด้านล่างนะครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพเครื่องใกล้ๆกันนะครับ นะครับอันนี้เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของสภาพฝั่งเทอร์โบของเขานะครับลูกค้าครับนี่นะฮะก็ถือว่าสวยดีมากๆนะตัวนี้นะครับสภาพรอบคันสวยนะฮะกล้องหลังของตัวรถนะครับก็มีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับแล้วก็ระบบพัดลมด้านหลังเนี่ยก็แน่นอนอย่างที่ได้แจ้งไปเป็นรุ่นที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมาแล้วเขาก็จะไม่ได้ใช้งานนะครับพัดลมสายพานแบบรุ่นเก่าแล้วนะครับตัวนี้เนี่ยจะใช้เป็นระบบไฮดรอลิกแบบใหม่แล้วนะครับความเร็วรอบจะหมุนตามความร้อนของเครื่องยนต์นะครับตัวนี้นะครับนี่สภาพยางสวยทั้ง4เส้นเลยนะครับเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องอีกฝั่งหนึ่งกันบ้างนะครับ นะครับ ก็บอกได้เลยว่าแห้งสวยดีทั้งสองฝั่งนะลูกค้าครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะฮะการทำงานของเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นดีปกติเลยนะครับไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกตินะออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่เลี่ยมมากนะฮะสีส้มคาดเทาแบบนี้เลยนะครับโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมสภาพรอบคันนะสภาพเครื่องของเขานะครับเดี๋ยวเราตัดขึ้นไปด้านบนแล้วก็เดี๋ยวไปลองดูในส่วนของสภาพภายในแล้วก็มาลองขับ test กันนะครับไป เนี่ยนะครับถัดขึ้นมาด้านบนนะครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่นั่งภายในนะฮะของเจ้าตัว ZW310 คันนี้นะครับเดี๋ยวผมลองขึ้นมานั่งให้ดูนะครับนี่นะฮะพอนั่งแล้ว feeling ก็จะประมาณนี้ในส่วนของพวกแอร์การทำความเย็นของเขาเนี่ยตัวนี้ก็มาเย็นพร้อมใช้เลยนะครับเอาไปก็ลุยงานบ้านเราได้ชิวๆเลยนะตัวนี้นะครับแอร์เย็นนะครับเดี๋ยวปิดประตูก่อนนะครับชึบนี่นะฮะในส่วนของ control ตัวนี้ก็แน่นอนนะฮะเป็นรถตักที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมานะครับก็จะใช้งานเป็น control คู่แบบนี้นะฮะขึ้นลง1ตัวแล้วก็คว่ำหงาย1ตัวนั่นเองนะครับนี่นะฮะ เดี๋ยวกดตัว test ปั๊มให้ดูนะครับในส่วนของพวกแรงปั๊มเนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้แรงดีมากๆนะครับเนี่ยนะฮะกดตัวลอยได้นิ่มๆเลยนะครับนี่นะฮะ ยกแขนนะครับ นิ่มๆนะครับตัวนี้นะครับไวตามไม้ตามมือนะครับก็ตามสไตล์รถตักรุ่นใหม่นะฮะยิ่งเป็นรุ่นใหม่เนี่ยก็ยิ่งทำงานได้แรงนะตัวนี้ก็เช่นกันนะครับปั๊มแรงนะฮะไวนะฮะพร้อมลุยนะครับนี่กล้องหลังนะครับชัดแจ๋วนะครับตัวนี้นะครับเพิ่มความปลอดภัยที่หน้างานได้อีกระดับหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของเกียร์ตัวนี้ก็จะมีทั้งหมด4เกียร์นะลูกค้าครับเดินหน้า4ถอยหลัง4ตามนี้เลยตามสไตล์เกียร์ torque นะครับแล้วก็ในส่วนของเจ้าตัวระบบเกียร์นะฮะที่อาจบอกว่าเขามีโหมด auto มาให้เลือกด้วยเนี่ยนะครับเขาอยู่ตรงนี้นะครับก็สามารถเลือกใช้งานได้ทั้ง2แบบเลยเป็น manual ก็ได้เป็น auto ก็ได้นะครับแต่ว่าในส่วนของระบบ auto เนี่ยเขามีมา3ระดับนะมี auto low auto normal แล้วก็ auto high นั่นเองนะครับซึ่งก็สามารถเลือกใช้งานได้แล้วแต่คนขับถนัดได้เลยนะครับแต่ว่าเดี๋ยววันนี้จะลองแบบ manual ให้ดูนะครับแล้วก็ไล่เกียร์1 2 3 4 ให้ดูกันชัดๆเลยนะครับมาเดี๋ยวเริ่มจากเกียร์1นะถอยหลังนะครับ เกียร์1นะครับหรือ2นะครับ3นะครับแล้วก็เกียร์4นะครับนี่นะฮะนิ่มๆนะฮะจังหวะการเปลี่ยนเกียร์เนี่ย smooth นะครับตัวนี้นะครับอ่ะลองเดินหน้ากันบ้างนะครับ1นะครับ2นะครับ นะฮะ3นะครับแล้วก็เกียร์4นะครับ นะฮะก็ใช้งานได้ครบทุกเกียร์นะจังหวะการเปลี่ยนเกียร์ก็นิ่ม smooth ดีเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะเดี๋ยวลองลากเกียร์4ให้ดูด้วยนะครับนี่ค้างเกียร์4แล้วก็ลากเลยนะครับนี่นะฮะแป๊บเดียวนะครับตัวนี้นะครับไม่ต้องรอนานนะฮะในส่วนของความแรงนะฮะของเกียร์ของเขาเนี่ยก็ยังถือว่าทำงานได้แรงและรอบก็มาไวดีมากๆนะครับนี่นะฮะอันนี้เดินหน้าให้ดูนะครับนี่นะ ฮะก็มาไวดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็พวกความคล่องตัวความนิ่มของเขาเนี่ยต่อให้เขาเป็นรถตักไซส์ใหญ่ขึ้นมาก็จริงนะครับแต่ด้วยความที่เขาเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับลูกค้าครับพวกการทำงานของเขาเนี่ยก็จะค่อนข้างทำงานได้นิ่มแล้วก็มีความคล่องตัวเนี่ยที่ค่อนข้างสูงเลยนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะอันนี้ก็คือซอยเนี่ยค่อนข้างแคบนะครับแต่ว่าผมก็ถอยเขาออกได้แบบว่าไม่ลำบากอะไรนะครับเนี่ยนะฮะปั๊มพวงมาลัยนิ่มนะครับนี่นะฮะหมุนมือเดียวก็สบายๆขับไม่เหนื่อยเลยนะครับ โอเคอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะฮะของเจ้าตัว ZW310 คันนี้นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่ดูแล้วสนใจนะฮะเจ้าตัวรถตัก HITACHI นะครับ ZW310 คันนี้นะครับก็สามารถโทรเข้ามานะฮะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะครับได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะฮะอาจก็จะมีรูปของเขานะละเอียดละเอียดรอบคันพร้อมกับวิดีโอตอนขับทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีนึงนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยก็บอกได้เลยว่ามาสวยมากๆนะฮะแห้งสวยทั้งคันเลยนะครับตามสายรถรุ่นใหม่นะครับแล้วก็ในส่วนของพวกแรงปั๊มนะฮะเครื่องเกียร์ของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยนะครับเอาไปก็พร้อมลุยงานได้เลยนะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับแล้วก็สลับค่าตัวของน้องเขานะฮะตัวนี้เนี่ยก็อยู่แค่ล้านปลายๆเท่านั้นนะครับผมถ้าเกิดท่านใดที่สนใจนะฮะก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับสำหรับนี้ขอฝากไว้ที่นะกับตัวHITACHI ZW310 คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ดูแลชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝากกด subscribe นะครับให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ